สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะมื้อนี้ยายสิพามากิน อันเมียงปลาหรือเป็นซะปลานี่ล่ะ
ใส่ข้าวปุ้นพร้อม
ใส่ข้าวปุ้น
อืม
นั่นน้ำจิ้มข้นๆนั่น
เบ้
จิ้มถั่ว
ย เออ น้ำจิ้มหวานนี่นี่
หวาน
คุณใหญ่ๆ
ผักก็มีจักสิวางไหนเนาะจะเป็นหลาย
ผักอีเลิศว่าติใบชะพู
ผักอีเลิศ แล้วก็อันผักกาดขาวผักกาดห่อสะระแหน่
กาดขาวสะระแหน่ อ่า
หมักถั่วพูหมักบวบ
อืม
งู และอัน
แครอทลิ้นฟ้า
แครอทแล้วก็ลิ้นฟ้านี่ <laughs> อัน เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้ให้กินให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า โอ้ยคันแม่นได้กินของหวานนี่ก็สิได้กินกลับเด้อดีใจหลาย
อ้าวบาดนี้ ผักมาหลายแท้
เยอะสวนสามสวนผักเออเอิ้นผักสามสวน
ผักสามสวนเลยติ
เออผักสามสวน
อืม เออย่างคัก
อืม
มาเด้อพี่น้องยามค่ำ อืมมันจิ้มมาแซ่บค่ะ ยายหวีเฮ็ดเองมา
อืม เฮ็ดเอง
อืมมันแซ่บค่ะ ฝูงบินต่ำก็มีนั่น
อืม อืมมาอีกแล้ว ยังก็อยากนำมันจำก็ได้ แซ่บคักเนาะ
อืม อืม
เอาความเป็นไงนะพี่น้อง
อืม
เพื่อพี่เพื่อน้องเฮา
มาเด้ออืม
เพื่อลูกเพื่อหลานเอาความใหญ่นี่
เนื้อปลา บอกเขาอื่นว่าแปะสะปลาแปะสะข้าวปุ้น
อืม
เออ
คัก
อืม แซ่บแซ่บ
เต็มปากเต็มคำ
อืม
<laughs> ก็พักนี่ไง
อืม แก่สักหน่อย ข้าวผู้ บอกงูอ่อน เสื่อมอันนี้ ถั่วผู้ อืม
เนื้อหวานดีครับ
อืม ปลามันสด ฝีมือแน่นอนเลยยายหวีนี่
น้ำจิ้มข้นขนาด
อืม
พี่น้องเอ้ยจิ้มถั่วตัด
มันจะพักมันถือกันเนาะ อืม
วุ้งบินตำ อืม
แบบแบบน้ำมือแรง
อืมไม่ได้กินข้าวแรงหรอกเบิดคักแล้ว
น้ำจิ้มไม่เข้มข้น อืมติดปากติดคอ กินยังก็ได้ คนคนมักผักแบบนี้
คักขนาดนี้
อืมคักขนาด กินยังกับมุมม่าม
วุ้งบินตำ
ถุงบินตำ มาอีกแล้ว ช่วยสงขวเองมันคือหอมฮะ
ขัวเองก็มีถั่วตัดก็มีปนกัน ลืมบอกให้ฟังพี่น้องลูกหลาน มื้อนี้ฝนตก
มันตกลิ้น กินอยู่กับเพื่อนบ่
ปฏิภาคไปกินอยู่น่ะ ได้บ่ได้เมื่อ คันมามาก็ขึ้นฮอดลูกฮอดหลาน อย่างมา มาพันมากันเนาะ
อืม อืม
มันเจ้าหน้าฝนกว่าพาไปคุมมือละ มันจะทัว
อืม มันแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินน้ำกัน อืม ผักแน่นอนฮะ
ผักสามสวน
อืม
เราว่ามันหลาย
ถือใจคนมักผัก กินเบิดเป็นหอบ เมียงข้าวปุ้น เพิ่นว่า น้ำจิ้มมันแซ่บ อืม มือบ่ได้กินข้าวเที่ยง
<laughs> พอดีเลยเนาะ
หิว พอดีก็ยังวะ อืม อ้อยจนปรับจูน
คำนี้คำนี้ไง เพื่อลูกเพื่อหลานมากินน้ำยายเด้อแซ่บคัก ไปกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม คำนี้ไง
อืม โอ้ย หิวข้าวข้าวเที่ยงบ่ได้กิน
เอาคักพักหลายๆอื้อหือ ผักสะระแหน่ก็ถือกันคักเลยพี่น้องเอ้ย
หอม เบ้ยผักอีเลิศ อืมผักหมูแก เป็นหนุ่มเป็นใหญ่
อ่อนนี้สิ
แสบย่างขนาด อืมคำฝากกัน
เอาเลย เอา
คำเขต
ข้างนี้ไหล ข้างนี้ เน้นหมกลิ้นฟ้า เว้นเงิน
แบ่งกันละบ่พ่อ คำเขต คำเขตคือคุ้มจาเขียวเลยเนาะ ผู้เฒ่าตีกันเนาะดิ ย่านี่สวดดวดแล้วดิ คำเขต ไปแบ่งเอาผัก เต็มเบิดเสือว่ามันเล็กหน่อยกินบัดนี้ มุ่มมาก
เน้นน้ำหมอ
พอแล้ว อืม
เอาเลี้ยงเขา
อืม อืมเต็มตัวอยู่
พ่อเอ้ย ตั้งให้พ่อ
อืมพ่อคือกันเนาะ อิ่มเป่งบัดนี้
เอาเบิดก่อน ก่อนที่จากไป ยายขออวยพรให้ลูกๆหลานๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนให้อยู่ดีมีแห้งร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายหวีกินแซบอร่อยนัวเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ